มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ไปที่บล็อกเกอร์ ID ข่าวบันเทิงยอดนิยมค่ะ เขียนจั่วหัวว่าเกิดอะไรขึ้นกับจ้าวจินม่ายนะคะ เธอพลาดท่าในละครเรื่องใหม่งั้นหรือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนอ่านหลายล้านเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแอดวานบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าเรื่องดั่งตะวันฉายฉานเนี่ยสนุกมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต่อให้มีบทแบบวิพากษ์วิจารณ์อะไรนอกจากบล็อกเกอร์ท่านไหนบอกมาว่าเรื่องนี้ไม่ดีเนี่ยแอดวานเถียงหัวชนฝาเลยนะคะ ยิ่งดูยิ่งติด ไม่เชื่อเพื่อนๆไปดูสิ แต่ถ้าท่านใดที่ไม่เคยดูมาก่อน แล้วก็ได้บังเอิญแบบไปอ่านเนาะบทความอะไรที่เป็นประเภทนี้แล้วก็อาจจะมีความหลงเชื่อไปได้นะ แต่สำหรับคนที่ดูเนี่ยอย่างแอดวานเนี่ยแอดวานบอกเลย เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆต้องเก็บให้จบนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูบล็อกเกอร์ข่าวบันเทิงยอดนิยมเขียนกันนะคะ ที่เขาจั่วหัวว่าเกิดอะไรขึ้น กับจ้าวจินม่ายเธอพลาดท่าในละครเรื่องใหม่งั้นหรือนะคะ เธอบอกว่าจ้าวจินม่ายนั้นเป็นนักแสดงหญิงมากฝีมือ ที่มีผลงานละครฮิตมากมายเลย แต่ว่ากลับมาพลาดท่าในละครที่ดัดแปลงมาจากนิยายของกู้ม่านนะคะ เรื่องดั่งตะวันฉายชานค่ะ ในด้านหนึ่งนั้นเธอเป็นนักแสดงมากความสามารถที่ได้รับการยอมรับ ในอีกด้านหนึ่งเธอก็เป็นนักแสดงที่แบบดัดแปลงจากนิยายรักคลาสสิกมากสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ละครที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้กลับล้มเหลวตั้งแต่นะคะ on air วันแรก ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก บางคนถึงกับวิจารณ์ว่าจ้าวจินม่ายนั้นเหมาะกับบทนักเรียนมัธยมปลายมากกว่า เธอไม่ค่อยเข้าถึงบทบาทแบบนี้เลย เกิดอะไรขึ้นกับจ้าวจินม่ายงั้นหรือมีเครื่องหมายคำถาม ในฐานะดาราเด็กเนี่ยเธอก็ไม่ใช่แค่คนสวย ที่อาศัยความนิยมเพียงอย่างเดียวนะ ตอนอายุ 14 ปีเนี่ยบทบาทของเธอในฐานะนักเรียนอัจฉริยะค่ะ จินฉินฉิน ในละครเรื่อง A Little Reunion นะคะ น่าจดจำมาก ตอนอายุ 17 ปีนะคะ ก็มีเรื่องภาพยนตร์เนาะ The Wandering Earth นะคะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากใน Box Office ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ละครต่อมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เป็นหลินเหมียวเหมียวก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็แน่นอนได้รับความชื่นชอบจากแฟนๆนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ตอนเธออายุ 18 ปีนะคะ เธอเข้าเรียนที่สถาบันการละครแห่งชาติด้วยคะแนนนะคะ สูงสุดของประเทศเลยค่ะ แล้วก็ในละครนะคะ แนวระทึกขวัญนะคะ เรื่อง Rebirth นะคะ เธอรับบทเป็นเฉินรุ่ยค่ะ เด็กสาวผู้มีความแค้นฝังใจแล้วก็อ่อนไหวนะคะ ถือว่ามีฝีมือมากเลย แล้วก็ในละครแฟนตาซีชื่อดังนะคะ เรื่องนี้เนาะ The Beginning นะคะ เรื่องนี้เนี่ย โอ้โหทำให้แบบเกือบได้อะเกือบที่จะแบบมีข่าวว่าน้องเขาก็ตัดชุดไว้รอแล้วนะชุด The Golden Goddess นะ Golden Eagle Goddess นะคะ เวทีนี้แหมรุ่นพี่ได้หลายคนเนาะคุณเจ้าลี่อิง คุณดิลบา ได้มาเนาะคุณหลิวอี้เฟยก็อยากจะให้น้องเจ้าจินไม้ได้ แต่ว่าน้องเขาก็อายุ 18 ปีในตอนนั้นนะคะ แล้วรุ่นพี่หลายคนยังไม่ได้เลยไปลูกก็ยังไม่ได้ คุณหยางจือก็ยังไม่ได้ ก็เลยทำไปทำมาเขาไม่แจกรางวัลนี้อีกแล้ว แต่ว่ายังมีเวทีของ The Golden Eagle อยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีรางวัล The Golden Eagle Goddess นะคะ ถ้าเพื่อนๆตามแอดหวานมาจะรู้ว่าแอดหวานชอบพูดถึงประเด็นนี้นะ เพราะว่ามันติดใจอ่ะ มันติดค้างใจอยู่นะคะ ตอนนั้นก็คือมีข่าวว่าคือในตอนที่เขาจะประกาศว่ายกเลิกไม่มีรางวัลนี้อ่ะก็คือทุกคนรู้อ่ะตั้งแต่แรกแล้วว่าน้องเจ้าจินไม้ได้ แล้วก็เจ้าจินไม้ก็กำลังตัดชุดคือมันจะมีชุดของชุดพิธีอยู่นะคะ ซึ่งน้องเขาจะต้องคือดาราทุกคนที่ได้รับตำแหน่งนี้จะต้องไปยืนบนแท่น แล้วก็ทำท่าเหมือนนางพญาฟีนิกซ์อ่ะเพื่อนๆแต่จริงๆ eagle เป็นนก eagle นะ พญาเหยี่ยวพญาอินทรีอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าก็แน่นอนส่วนใหญ่ดาราหญิงก็จะทำท่าเหมือนแบบฟีนิกซ์สวยๆอะไรเงี้ยในชุดสีทองอร่ามเลยนะคะ เกือบได้เห็นน้องเจ้าจินไม้ของพวกเราไปนะคะซึ่งประวัติการทำงานแบบนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเจ้าจินไม้นี่เป็นระดับแนวหน้าของนักแสดงหญิงในวัยเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นแบบ 2,000 กว่าไปนะคะ รุ่นน้องนี่ซ่งเวยหลงเองก็ไม่ด้อยไปกว่านั้นนะคะ ความหล่อของเขาก็กินขาดแล้วนะคะ เขาก็มาเรื่อยๆมาเรียงๆเช่นเดียวกันฐานะบทบาทที่เป็นหยวนซ่งนะคะ ในละคร Find Yourself เรื่องนี้ก็ดังมาก ได้ลบล้างภาพลักษณ์แบบหนุ่มหล่ออย่างเดียวไปแล้ว เพราะเขาก็แสดงได้นะคะนี่การไล่ล่าความรักอย่างมั่นใจแล้วก็เด็ดเดี่ยวรวมถึงความสิ้นหวังหลังจากการเลิกลาอะไรเงี้ยก็ถูกถ่ายทอดมาด้วยฝีมือของคุณซ่งเวยหลงเนาะเพื่อนๆที่แบบเพิ่งเข้าวงการจีนอยากรู้ว่าพระเอกคนนี้แสดงเรื่องอะไรที่แบบมันเด็ดดวงบ้างก็ไปดูได้นะ Find Yourself นะคะดีมากค่ะ ทีนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะคะแล้วก็เจอกันเป็นครั้งแรกในเรื่องดั่งดวงตะเอ้ยดั่งตะวันฉายฉานชอบเพิ่มคำว่าดวงให้ <laughs> เพื่อนๆก็อภัยแอดหวานเถอะเนาะดังตะวันฉายฉานนะคะ ซึ่งนิยายต้นฉบับก็เป็นของคุณกู้ม่าน ซึ่งก็นิยายของเธอถูกซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างนะคะ ทุกเรื่องเลยที่เป็นแนวรักโรแมนติกนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้มีคำวิจารณ์อย่างที่จีนเขาบอกว่า ต้นตอของเรื่องนี้ที่ทำให้ดูแบบจืดชืดก็คือตัวละครนั่นแหละ ก็คือสไตล์ของตัวละครไม่สอดคล้องกันบ้างนะคะ บอกว่ามันเป็นละครเกี่ยวกับชีวิตในมหาวิทยาลัย แต่ว่ากลับขาดฉากที่สมจริงไป แล้วก็พอบอกว่าเป็นละครเกี่ยวกับที่ทำงานเนี่ย แต่ว่าฉากที่ปรากฏภายใต้เลนส์ก็เป็นสถานที่ทำงานแล้วก็การทำงานที่ไม่สมจริงนะคะ เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ชาวเน็ตจีน บางกลุ่มเขาว่าอย่างนั้นกันนะคะซึ่งเขาบอกว่าทำให้พวกเขาซึ่งเป็นผู้ชมกลุ่มนั้นน่ะไม่รู้สึกถึงความเชื่อมโยงกันนะคะของเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเรื่องด้วยนะคะแหม จะบอกว่าพวกเขาไม่มีทักษะการดูละครก็นอกกระไรอยู่นะคะ ต่อมาประการที่2ค่ะ เครื่องแต่งกายแล้วก็การแต่งหน้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบฉากนั้นแย่มากเลย ถึงแม้เรื่องราวจะเกิดขึ้นในปี 2011 เนี่ย แต่ว่าภาพบนหน้าจอกลับเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและการแต่งหน้าสไตล์เก่าๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ดึงผู้ชมออกจากเรื่องราวทันที แต่ว่ายังทำให้เจ้าจินไม้ที่ดูสดใสและมีชีวิตชีวานั้นดูแก่ลงไปอีกด้วยนะคะ นี่มันก็เป็นการเสียดายความสวยของเจ้าจินไม้จริงๆ แม้แต่เสื้อผ้าแบรนด์หรูหลายๆชิ้นในละครนั้นก็ดูราคาถูกเมื่อเจ้าจินไม้ใส่อยู่บนตัว สิ่งนี้ก็ทำให้ผู้ชมนั้นถอนหายใจค่ะ ด้วยเครื่องแต่งกายแล้วก็การแต่งหน้าและอุปกรณ์ประกอบฉากที่แย่เช่นนี้ การแสดงของทั้งนักแสดงแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยจึงถูกตั้งคำถาม การแสดงของซ่งเหวยหลงถูกวิจารณ์ว่าแข็งทื่อ ขาดเคมีกับเจ้าจินไม้ทำให้พล็อตเรื่องโรแมนติกหวานๆเนี่ยดูไม่น่าสนใจนะคะ ที่ร้ายแรงที่สุดคือพล็อตเรื่องมันก็ซ้ำซากแล้วก็ยืดเยื้อพล็อตเรื่องแบบหนุ่มจนทรยศสาวรวย CEO ผู้ทรงอำนาจแอบรักและปกป้องเธอนั้นก็มีอยู่ครบถ้วนในเรื่องค่ะ แม้ว่ามันอาจจะพอรับได้ในปี 2011 แต่ว่าพอมันได้มา on air ในปี 2025 เนี่ยมันก็ดูไม่เข้ากับยุคสมัยเลยนะคะ ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือทีมงานใช้เวลาถ่ายทำเรื่องนี้ถึง 122 วัน แล้วก็เดินทางไปถึง 7 เมืองด้วยกันนะคะ พวกเขายังได้ซื้อลิขสิทธิ์เพลงคลาสสิกนะคะของสเตฟานีซุนแล้วก็เจฟชางมาด้วยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะทุ่มเทอย่างมาก แต่ผลลัพธ์สุดท้ายกลับดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นบทวิจารณ์ของบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะ ก็อย่างที่แอดหวานบอกไง ถ้าแอดหวานไม่ได้ดูแอดหวานก็คงจะต้องให้เพื่อนๆไปลองดูว่าจะเห็นกับเขาไหมนะคะ แต่อะไรก็ตามแอดหวานดูแล้วนะ แต่แอดหวานก็จะบอกให้เพื่อนๆไปดูเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ยิ่งดูยิ่งดีบอกเลยนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นทรงเดียวกับนิยายต้นฉบับนั่นแหละเพื่อนๆ ก็คุณกู้ม่านไม่ได้เน้นนางเอกที่จะต้องเป็นคนแต่งตัวสวยงามนะคะ เรื่องนี้ไคลแม็กของเรื่องก็คือคุณกู้ม่านต้องการให้แบบนางเอกนั้นเป็นผู้ที่เยียวยากางปีกสุดๆเลยนะคะ ปกป้องว่าที่หลัวสุดๆ นางเอกของพวกเราก็กากันมากนะ <laughs> กากันในเรื่องที่แบบมีความกล้าที่จะปกป้องนะคะ ปกป้องพระเอกของพวกเราสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะต่อหน้าญาติของพระเอก หรือว่าต่อหน้าญาติของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เป็นความก้าวร้าวนะ แต่ว่าเป็นความเขาเรียกว่าพูดจาดีอะไรดีนะคะ แต่รู้ได้เลยว่าปกป้องแล้วก็ไม่ได้เน้นว่านางเอกจะต้องสวยกิ๊กต้องแบบแต่งตัวแบรนด์เนมโน่นนี่ แต่เขาเน้นพระเอกพระเอกเป็นคนที่แต่งตัวโคตรเก่งดังนั้นนางเอกของเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าฉันน่ะก็ไม่อยากเป็นยายเพิงที่จะต้องเดินกับ แฟนตัวเองคือตัวของนางเอกชื่นชมแฟนมากเลยแฟนโคตรหล่ออะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเลยนะ <laughs> เราก็เข้าใจความเป็นนางเอกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในนิยายต้นฉบับมันก็ไม่ได้บอกว่านางเอกจะต้องแต่งตัวเลิศอลังการไงคือนางเอกเป็นคนที่เธอมีนิสัยแบบเฉยๆเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว คนก็รักเธอแบบเป็นคนที่โดนลุมรักเอาง่ายๆแต่ว่านางเอกของเราไม่ค่อยเข้าใจตรรกะอะไรที่ลึกซึ้งเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามองโลกแบบค่อนข้างไร้เดียงสานิดนึง เพราะชีวิตไม่มีอะไรที่จะต้องเจ็บปวดนะเอาง่ายๆมีแค่เรื่องเดียวก็ไม่ได้เจ็บปวดนะ เรื่องที่พ่อไปมีแบบแยกกับแม่ที่พ่อหย่ากับแม่อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บปวดเพราะว่านางเอกเองบางทีก็ว่าพ่อได้ด้วย แล้วก็เข้าข้างแม่ด้วยอะไรก็ว่าไปนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็แอดวานไม่เห็นด้วยแอดวานคิดว่าเรื่องนี้ดีมากเลย เพื่อนๆอย่าลืมดูกันนะคะ ดังตะวันฉายฉานค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ